คุณผู้ชมที่รักคะกลับมาพบกันนะคะเรามีเรื่องค้างกันอยู่เบรกที่แล้วเนี่ยเราได้นำเสนอ Healthy Keto คีโตแบบสุขภาพดีในตอนนี้ที่เราทำกันคือตอน Keto Low Carb นะคะดรโดยมีสูตรสารอาหารช่วยป้องกันการเปลี่ยนแป้งที่เรากินเข้าไปแล้วกลายเป็นน้ำตาลคือลดลงอะนะคะนอกออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็กเลยคือมันมีผลมันมีประโยชน์มากเลยกับคนที่จำเป็นต้องกินแป้งแต่เรามีสติเรากินนี้เข้าไปก่อนนะคะและยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการบำรุงความสวยงามบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยคุณยุ้ยยังมีน้ำมันตัวดี
อืม
ค่ะเป็นตัวช่วยคีโตอีกสูตรหนึ่งนะคะเหมาะกับคนที่มีไขมันหน้าท้องหนาๆก็จะเป็นตัวช่วยที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะมันคือสารฟูโกแซนตินนะคะฟูโกแซนตินเนี่ยมันคือสาหร่ายสีน้ำตาลผสมกับสารสกัดน้ำมันเมล็ดทับทิมค่ะ
ใช่ ค่ะ ต้องเล่าก่อนว่าในร่างกายมนุษย์อะค่ะมันจะมีไขมันอยู่2แบบก็คือไขมันสีขาวกับไขมันสีน้ำตาลไขมันสีน้ำตาลเนี่ยเรียกว่า brown fat ค่ะมันทำหน้าที่เผาผลาญพลังงานที่สะสมในตัวเราอาหารสะสมอย่างไขมันหน้าท้องอะไรต่ออะไรเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานความร้อนค่ะมันใช้ป้องกันภาวะตัวเย็น ในเด็กแรกเกิดซึ่งมันมีอันตรายถึงชีวิต ตอนที่เราเด็กๆอ่ะไขมันสีน้ำตาลเยอะมาก เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าพี่เปิ้ลเขานามสกุลเดนช
เดนชค่ะ
แปลว่าหิมะเพราะว่า
เย็นมากจริงๆ
ต้นตระกูลเขาอะค่ะต้นตระกูลพี่เปิ้ลเนี่ยเขาไปเจอเอาเด็ก
เด็กกำพร้าค่ะเด็กกำพร้า
เบบี้ตัวเล็กๆอะนอนจมอยู่ในกองหิมะที่ฝรั่งเศสพี่เปิ้ลเล่าต่อสิ
ค่ะ ค่ะคือปรากฏว่าเป็น
บรรพบุรุษของพี่คนแรก
บรรพบุรุษอะค่ะคนแรกเลยต้นตระกูลเดนชเนี่ยค่ะเป็นเด็กอยู่ในหิมะ
แล้วก็มี
แล้วไม่ตายมีกลุ่มคนของในวังอะค่ะ
เอาไปเลี้ยง
ค่ะในวังมากันเป็นขบวนได้ยินเสียงเด็กค่ะไปดูเด็กไม่ตายงงมากอะค่ะเขาเข้าไปเลี้ยงเขาก็เลยตั้งนามสกุลให้ก็เลยกลายเป็นเรียกว่านามสกุลพระราชทานเหมือนกันนะคะ
พระราชทานจากฝรั่งเศสเดนชไว้หิมะ
เดนช ค่ะเป็นแบบว่าลานหิมะค่ะเนชแปลว่าหิมะค่ะสุดลูกหูลูกตาเอาเรื่องของพี่จบแล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องไขมัน
ก็เรื่องเดียวกันเลยก็คือ ที่พี่เปิ้ลยังมีชีวิตอยู่ได้เพราะว่าต้นตระกูลของเขาอะเด็กเบบีมันจะมีไขมันสีน้ำตาลเยอะซึ่งทำหน้าที่เผาไขมันทั้งหมดในตัวเราอะให้เกิดความร้อนพอเราโตขึ้นนะคะ ไขมันสีขาวจะเยอะกว่าก็คือไขมันหน้าท้องซึ่งทำให้เราเกิดอาการอักเสบไขมันต้นขาทำให้เราเกิดอาการอักเสบ คราวนี้เขาเรียกว่า ไขมันไอ้สีขาวเนี่ยเขาเรียกว่าไขมันเฉื่อยคือมันไม่ค่อยเผาพี่เปิ้ล
อืม
มีงานวิจัยเขาพบว่าในคนตระกูลหนึ่งที่ทำบุญมาดีมากกินอะไรเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน คนกลุ่มเนี้ยเขามีไขมันสีน้ำตาลเยอะ
โอ้น่าอิจฉามาก
เพราะฉะนั้นเขาจะเผาของเขาตลอดเวลาแม้กระทั่งเขาไม่ได้กระดิกตัวนั่งเฉยๆเขาก็เผา
ค่ะที่ดรพูดนะคะคือไขมันสีขาวไม่ค่อยเผายาก
ไขมันเฉื่อยใช่ใช่
ใช่ไหมเฉื่อยไขมันสีน้ำตาลเป็นตัวที่เผาผลาญได้ดี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะแล้วตัวไอ้ฟูโกแซนตินเนี่ยค่ะมันคือสาหร่าย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ สกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลค่ะ
สกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะฟูโกแซนตินค่ะคุณยุ้ยถึงเรียกว่า
ค่ะ
ตัวฟูโกแซนตินเนี่ยเป็นตัวช่วยคีโตในการลดน้ำหนักได้ดีอีกตัวหนึ่ง
ใช
ใช่ไหมคะ
่
ค่ะ
ก็จะบอกว่าในการทำคีโตแบบไทยๆอะที่เราไม่ได้ทำ strict เหมือนดร.แอตกินทำก็คือแบบปรุงอาหารกินเองทุกอย่างออกนอกบ้านไม่ได้กินซุปไม่ได้หยอดซอสมะเขือเทศไม่ได้เราไม่ได้ทำเลยอะ
หรือดื่มน้ำทั้งวัน
ใช่คือเราทำตามสไตล์ไทยๆคือเอาเท่าที่เรามีอยู่ตามที่เราหากินได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ตัวช่วยฟูโกแซนตินเนี่ยเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งก็คือมันถูกค้นพบครั้งแรกโดยกลุ่มนักชีววิทยาทางทะเลชาวญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ให้หนูทดลองเนี่ยรับประทานสารฟูโกแซนตินที่สกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลใต้ทะเลนี่แหละ เขาพบว่าฟูโกแซนตินค่ะมีกลไกที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกใฝ่ฝันมานานพอเรากินเข้าไปมันทำให้ไขมันสีขาวในตัวเราอ่ะคิดว่าตัวมันเองอ่ะเป็นไขมันสีน้ำตาลแล้วมันก็เลยเผาคือทำตัวเหมือนไขมันสีน้ำตาล
หลอกให้มันคิดว่ามันเป็น
มันคิดว่ามันเป็นไขมันสีน้ำตาล
ไขมันสีขาวเนี่ยเหรอคะ
มันเป็นสีขาวแต่มันนึกว่าตัวมันเป็นสีน้ำตาลมันก็เลย
เอ้ย มันก็ทำงานเลย
ทำงานเหมือนไขมันสีน้ำตาลคือเอาอะไรที่เผารอบตัวเราได้มันก็เผาหมดเพื่อให้พลังงานกับตัวเรา
เผาผลาญ นี่เป็นกลไก
แม้กระทั่งขณะพัก
แม้กระทั่งขณะพักด้วยมันก็เผาผลาญ
ใช่คือไม่ได้ออกกำลังกายนั่งสวยๆเนี่ยมันก็เผามัน
โอ้ว้าวแม้กระทั่งตอนนอนนะสิคะถ้าสมมุติกินก่อนนอน
การเผาไขมันส่วนใหญ่จะเกิดขณะนอนหลับด้วยซ้ำใช่
โอ้ว้าวอันนี้ใฝ่ฝันจริงๆเลยนะคะอย่างที่นักวิทยาศาสตร์เขาใฝ่ฝันกันนะคะทีนี้ถามคุณยุ้ยว่า ฟูโกแซนตินนะคะมาผสมกับสารสกัดน้ำมันเมล็ดทับทิมแล้วก็ในน้ำมันมะกอกสูตรนี้ค่ะคุณยุ้ยมีเหตุผลแน่นอนเลยว่า ทำสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อ
คือก่อนจะผลิตสูตรนี้เนี่ยยุ้ยก็ไปค้นเรื่องของฟูโกแซนตินแบบเยอะมากก็พบว่างานวิจัยส่วนใหญ่ของเขาอะ
ค่ะ
80-90% เนี่ยเขาทำร่วมกับน้ำมันเมล็ดทับทิมค่ะแล้วพบว่ามันออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นเมื่อมีการใส่สารสกัดน้ำมันเมล็ดทับทิมลงไปในสูตรมันมีตั้งแต่งานวิจัยฟูโกแซนตินผสมน้ำมันเมล็ดทับทิมเนี่ยไปลดค่าอักเสบของร่างกาย มีตั้งแต่การลดน้ำหนักมีการช่วยการทำงานของตับส่วนน้ำมันมะกอกค่ะมันเป็นน้ำมันที่ดีที่สุดในทางชะลอวัยอยู่แล้วแล้วมันมีงานวิจัยอันหนึ่งก็คือฟูโกแซนตินช่วยให้ค่าเลือดต่างๆดีขึ้นโดยเฉพาะค่าอักเสบของหัวใจและหลอดเลือดที่ชื่อว่า HSCRP ยุ้ยก็เลยใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปเพื่อช่วยเรื่องหัวใจเพราะฟูโกแซนตินเนี่ยช่วยหัวใจและหลอดเลือดอยู่แล้วแบบนี้
โอ้โห
นะคะ
ชัดครบเขาเรียกว่า
เคลียร์
สวยสวยครบจบจริง สวยแน่นะคะ คือชีวิตแบบคีโต low carb นะคะคือมีการป้องกันแล้วก็มีตัวช่วยแบบหลายตัวอย่างที่ดรพูดที่ฟัง เราก็งงว่าสาหร่ายสีน้ำตาลพอเข้าใจนะคะ แต่น้ำมันเมล็ดทับทิม
มาจากงานวิจัย
เราไม่เคย นะคะไม่ได้ฟังดรยุ้ยก็ไม่รู้หรอกนะคะ
ใช่
มาจากงานวิจัย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีน้ำมันมะกอกและทั้งหมดรวมพลังกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันช่วยอย่างที่ดรพูดนะคะว่าเราสามารถที่จะ ทานอาหารในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยได้
คือเราทานก่อนอาหารก็ได้
เนาะทานก่อนอาหาร
หรือจะมาทานก่อนนอนก็ได้
เป็นตัวช่วยคีโตได้อย่างดีมากเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ 650 บาทต่อ 1 กระปุกนะคะ แต่ 2 กระปุกเนี่ย 1,200 ค่ะ ก็ช่วงเทศกาลแบบนี้นี่เราก็เชียร์ทุกๆท่านเลยค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจนะคะ ราคาแบบนี้ดีๆ แบบนี้ช่วยเหลือเราได้แบบนี้คีโตได้ผลแบบนี้นะคะ สวยครบจบจริงเลยตรงนี้นะคะ ถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line at Top Shopping ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ วันนี้เราแถมด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงเทศกาล
คือเอาจนสวยเลย
เอาจนสวย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวล้างพิษที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะคะ
เอาจนผอม
ตัวนี้เป็นตัวล้างพิษทุกออเดอร์เราก็แถม 5 ซองนะคะ ไม่ใช่แถมซองเดียวอย่างนี้นะเราแถม
5 ซองต่อออเดอร์
5 ซองต่อออเดอร์นะคะ 1 ออเดอร์รับไป 5 ซองทานได้ 5 วันค่ะ และในวันนี้เราต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ หมดเวลานะคะ กลับมาพบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์เวลาเย็น ๆ แบบนี้ 17:30 น. ที่ JKN 18 Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อปค่ะ
สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
ขอให้แข็งแรงมีความสุขแล้วก็ สวยครบจบจริงทุกท่านนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ